จากที่สุกสบประมาทนะครับผมก่อนเริ่มเกมว่าเชลซีจะสามารถชนะเปแอสเชนะทีมแชมป์ยุโรปถ้วยใหญ่เนี่ยได้หรือเปล่านะจากที่ฟอร์มร้อนแรงมากชนะอินเตอร์มา ห้าศูนย์ แล้วก็นัดล่าสุดชนะเรอัลมาดริดมา สี่ ประตูต่อศูนย์เนี่ยแล้วก็ชนะทีมต่างๆมาเยอะมากๆเลยในทัวร์นาเมนต์ศึกสโมสรโลกนี้นะครับผมและเชลซีเนี่ยมาในฐานะทีมที่เป็นรองมากๆเลยนะและสุดท้ายนะครับผมเมื่อคืนเวลาตีสองนะเชลซีเนี่ยก็คว้าแชมป์ฟุตบอลสโมสรโลกได้นะครับผมด้วยการคว่ำเปแอสเชที่ฟอร์มแรงๆไปเนี่ยสามประตูต่อศูนย์นะได้สองประตูจากโคพาเมอร์สวยๆเลยนะครับผมแล้วก็ลูกชิปนิ่มๆนะจากฝั่งของชัวเปโดนักเตะใหม่นะครับผมจากที่ย้ายทีมมาแค่สิบเอ็ดวันแล้วก็คว้าแชมป์ได้เลยนะครับผมทุกอย่างตอนนี้ กลายเป็นประวัติศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเชลซีกลายเป็นทีมจากอังกฤษทีมแรกนะที่คว้าแชมป์สโมสรโลกได้เป็นสองครั้งนะมากกว่าทุกทีมในอังกฤษณตอนนี้เลยนะครับผมแล้วก็พอเชลซีเนี่ยได้แชมป์สโมสรโลกนะจะทำให้มีตราสโมสรโลกนี่แหละอยู่กับเชลซีไปตลอดสี่ปีจนกว่าจะมีแข่งฟุตบอลสโมสรโลกในครั้งต่อไปด้วยนะครับผมทุกอย่างชื่นมื่นมากๆนะเมื่อวานทุกคนฟอร์มดีหมดเล่นดีหมดเลยนะครับผมมาเลสกาเนี่ยเอาอยู่นะตัดการลำเลียงบอลของวิตินยาเอยฟาเบียนลุยนะครับผมแล้วก็ชูเอาเนเวสนะครับผมแล้วก็กองหน้าสามคนเนี่ยที่เป็นตัวท็อปเนี่ยทั้งเดมเบเล่ควาลัสเคเลียแล้วก็ดูเอหายออกไปจากเกมเลยด้วยเหมือนกันนะเมื่อวานมาเลสกาวางแผนได้ดีมากๆแล้วก็ต้องชมนักเตะทุกคนเล่นด้วยหัวจิตหัวใจแล้วก็เล่นไม่เหนื่อยวิ่งสู้ฟัดกันทุกคนด้วยนะครับผมอ่ะอย่างที่บอกนะก็ช่วงนี้ถ้าถามว่าเป็นอะไรมากไหมนะครับผมก็เป็นแชมป์เท่านั้นเองนะครับ